สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ มาดูกันนะคะสำหรับตัวอย่างปากกาผลงานนะคะ แบรนด์ต่างๆนะคะ ว่ามีตัวอย่างรุ่นอะไรใหม่ๆบ้างนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรุ่นแรกกันเลยนะคะสำหรับรุ่นแรกนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นปากกาแบรนด์ Parker นะคะ ก็จะเป็นรุ่น วี ไอ พี นะคะ เป็นดีไซน์ล่าสุดนะคะ ก็คือ Sonnet สิบเจ็ด นะคะ สำหรับตัวนี้นะคะ เป็นลักษณะปากกาแบบเปิดปอกนะคะ สีที่ถืออยู่คือสีดำเงานะคะ ก็คือเป็นรุ่นนี้จะเป็น Sonnet สิบเจ็ด Lac Black จี ที นะคะ ก็ตรงวงแหวนที่เปิดปอกนะคะ จะมีคำว่า Parker นะคะ แล้วก็เป็น France อยู่ข้างหลังอย่างนี้นะคะ อ่า สำหรับตัวแหนบนะคะ Parker รุ่นนี้นะคะ สัญลักษณ์แหนบก็จะเป็นตัวสามแฉกแบบนี้นะคะ ตัวที่หัวปากกานะคะ ก็จะเป็นสีทองล้วนแบบนี้เลยนะคะ อ่า ตัวนี้จะเป็นด้ามดีไซน์เปิดปอกนะคะ เวลาเปิดมาด้านในนะคะ ตรงนี้เป็นสีดำเงานะคะ ตัดกับวงแหวนสีทองตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรง อ่า ปลายปากกาตรงหัวปากกาตรงนี้จะเป็นสีทองแบบนี้นะคะ ลักษณะของปากการุ่นนี้นะคะ เป็นหมึกซึม Rollerball นะคะ อ่า ก็จะแถมมาเป็น Rollerball Refill นะคะ ขนาด ศูนย์จุดเจ็ด Made in France นะคะ ปกติจะแถมมาเป็นหมึกสีดำนะคะ มาในด้ามแบบนี้นะคะ อ่า เลเซอร์ชื่อก็จะได้สีออกทองแบบนี้นะคะ ตัดกันกับแหนบเลยนะคะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ อาจจะมาเป็นกล่องตัวใหม่แบบนี้นะคะ อ่า ก็จะเป็นกล่องแบบนี้นะคะ มีใบรับประกันนะคะ อ่า จะวางคู่ในลักษณะแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราค่อยจะปกติแล้วแต่ละรุ่นก็จะมี อ่า ดีเทลละเอียดในแต่ละคลิปแยกออกไปนะคะ เดี๋ยววันนี้เราพูดกันในภาพรวมของแต่ละรุ่นนะคะ อ่า สำหรับรุ่นนี้นะคะ เป็นหมึกซึม Rollerball นะคะ Sonnet เช่นกันนะคะ แต่ตัวนี้นะคะจะเป็นดีไซน์ Sonnet ศูนย์เจ็ด นะคะ ซึ่งลักษณะจะแตกต่างกันนะคะ แล้วก็สีนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีดำเงานะคะ ตัวนี้จะเป็น matte black นะคะ ดำด้านนะคะ ตรงวงแหวนนะคะ ของดีไซน์สองรุ่นนะคะ แตกต่างกันนะคะ ตรงนี้จะเป็นวงแหวน อ่า ขนาดเล็กกว่านะคะ แล้วก็มีข้อความเขียนว่า Parker เช่นกันนะคะ แต่รุ่นตัว Sonnet ศูนย์เจ็ด จะมีคำว่า Sonnet ชื่อรุ่นด้วยนะคะ แล้วก็ Made in France นะคะ สำหรับ Sonnet สิบเจ็ด ก็มีคำว่า Parker แล้วก็เป็น France เลยนะคะ อ่า แล้วก็ที่ตัวแหนบนะคะ ก็จะเป็นลักษณะที่แตกต่างกันแบบนี้นะคะ อันนี้คือ Sonnet ศูนย์เจ็ด นะคะ อันนี้ Sonnet สิบเจ็ด นะคะ สีดำแตกต่างกันขนาดตัวด้ามนะคะ ความยาวนะคะ เท่ากันนะคะ รุ่นนี้นะคะ อ่า เรามาดูกันนะคะ อ่า รุ่นนี้นะคะ เวลาเปิดปลอกมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ Sonnet ศูนย์เจ็ด นะคะ เป็นลักษณะหมึกซึม Rollerball นะคะ อ่า เลเซอร์ชื่อนะคะ จะได้สีออกทองแบบนี้นะคะ ค่ะ รุ่นถัดไปนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็น Luxury เลยนะคะ เป็นตระกูล Herbal นะคะ ก็สำหรับคนที่ชอบสะสมปากกานะคะ รุ่นนี้ก็จะเป็นดีไซน์ที่ค่อนข้างสวยงามนะคะ โดยเฉพาะสีนี้นะคะ เป็นสี Golden Pearl นะคะ ก็คือสีทองออกมุกนะคะ ก็คือสวยมากนะคะ อ่า นะคะ สีจะออกทองอ่อนๆนะคะ แล้วก็ตัดด้วยอะไหล่ทองเงาเข้มแบบนี้นะคะ ที่ตัวแหนบตัววงแหวนนะคะ ปลายปากกาแล้วก็หัวปากกานะคะ สามารถทำเลเซอร์ชื่อนะคะ ก็จะออกมาเป็นสีขาวเงินแบบนี้นะคะ ในตัวด้ามก็จะมีลวดลายของเขานะคะ สำหรับตรงวงแหวนก็มีคำว่า Parker นะคะ เป็นตัวหมึกซึม Rollerball เช่นกันนะคะ เวลาเปิดปอกมานะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สำหรับตัวนี้นะคะ จริงๆรุ่นนี้นะคะ ก็จะมีที่เป็นลูกลื่นด้วยเช่นกันนะคะ อ่า นี่นะคะ เป็นสีทองนะคะ Golden Pearl นะคะ สำหรับตระกูล Herbal นะคะ โอเคค่ะ รุ่นถัดมานะคะ เป็น Herbal Premium เช่นกันนะคะ อ่า สีสันจะแตกต่างกันนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นดีไซน์ใหม่ล่าสุดนะคะ สำหรับตัว Herbal รุ่นนี้นะคะ มีมาหลายสีนะคะ วันนี้ตัวอย่างที่เอามาให้ดูนะคะ จะเป็นสีออก อ่า สีแดงเลือดหมูแบบนี้นะคะ ที่ตัวแหนบก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ตัดด้วยอะไหล่สีเงินนะคะ ตรงวงแหวนนะคะ อ่า ก็จะมีคำว่า Parker แบบนี้นะคะ รุ่นนี้สามารถเป็นโลหะทั้งด้าม เพราะฉะนั้นสามารถทำเลเซอร์ชื่อที่ตัวสี หรือว่าจะทำตรงสแตนเลสตัวนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ แต่เวลาสีทำที่ตัวนี้ก็จะชัดแล้วก็สวยงามแบบนี้นะคะ อ่า ดีไซน์ของเขาก็จะเป็น curve นะคะ จับถนัดมือนะคะ ตัดด้วยลูกเล่นนะคะ เป็นวงแหวนเล็กๆนะคะ ตรงปลายปากกาตรงนี้นะคะเป็นหมึกซึม Rollerball เช่นกันนะคะ เปิดออกมานะคะ ความหรูของเขาอีกอย่างหนึ่งก็คือตรงนี้ก็จะตัดด้วยสีออกเลือดหมูชมพูอ่อนๆนะคะ เป็นโลหะนะคะ อ่า แบบนี้นะคะ โอเค นะคะ อันนี้สำหรับ Herbal Premium นะคะ ค่ะ รุ่นถัดมานะคะ เป็นรุ่นยอดนิยมนะคะ ก็มีตัวอย่างเกือบทุกรอบนะคะ สำหรับรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ขายดีนะคะ ราคาอยู่พันต้นๆนะคะ เป็น ไอ เอ็ม Classic นะคะ รุ่นใหม่นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวด้ามสีดำนะคะ ตัดด้วยอะไหล่สีทองนะคะ เป็น Lack Black จี ที นะคะ อ่า ก็จะมีคำว่า Parker นะคะ สำหรับตัวนี้ อ่า เปิดปลอกเข้ามาด้านในนะคะ ก็ตัดด้วยดำเงาแล้วก็ทองแบบนี้นะคะ สำหรับตัว ไอ เอ็ม Classic นะคะ อ่า ตัวอย่างวันนี้มี สอง สีนะคะ สีนี้จะเป็นสี Nickel Gold นะคะ อ่า สวยหรูต่างกันนะคะ ก็คือแล้วแต่คนชอบนะคะ บางคนก็ชอบสีออกคลาสสิกเงินๆแบบนี้นะคะ บางคนก็ชอบที่จะทำให้ได้ชื่อชัดเจนนะคะ ตัดกันแบบสีดำหนาบสีทองแบบนี้นะคะ ก็สำหรับตัวหนังสือสามารถเลือกได้นะคะ อังกฤษไทยหรือภาษาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สามารถแจ้งแอดมินได้แล้วก็ฟอนต์นะคะ อ่า ค่ะ ตัวถัดไปนะคะ อ่า สำหรับตัว ไอ เอ็ม Classic เนี่ย นอกจากมีเป็นหมึกซึม Rollerball แล้วเราก็มีเป็นลูกลื่นด้วยนะคะ อย่างเช่นตัวนี้นะคะ เป็นสีดำเงาแหนบสีทองนะคะ เป็นแบบกดนะคะ เป็นลูกลื่นนะคะ ตรงนี้ก็จะมีคำว่า Parker นะคะ แล้วก็มีแหนบตัดด้วยอะไหล่ทองทั้งหมดนะคะ ทำชื่อก็จะได้ออกมาเป็นสีทองแบบนี้นะคะ อ่า สำหรับตัวนี้ก็เป็นตระกูล ไอ เอ็ม เช่นกันนะคะ เป็นรุ่นคลาสสิกนะคะ โมเดลเดิมนะคะ เป็นสีเงินตัดด้วยสีทองนะคะ ก็มีคำว่า Parker ตรงนี้นะคะ ลักษณะเป็นลูกลื่นแบบทรงกดนะคะ ส่วนใหญ่แล้ว Parker นะคะ จะแถมลูกลื่นมานะคะ อ่า ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็น ballpen Refill ขนาด หนึ่งจุดศูนย์ Made in France นะคะ ลูกลื่นของ Parker ก็ส่วนใหญ่จะแถมมาเป็นหมึกน้ำเงินนะคะ โอเค อ่า สำหรับรุ่นถัดไปนะคะ เป็นตัว Jotter Standard นะคะ สำหรับตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นที่ราคาย่อมเยาของ Parker นะคะ มีอยู่ด้วยกันหลากหลายสีนะคะ สำหรับตัวอย่างของวันนี้นะคะ ลูกค้าเลือกสั่งสีดำนะคะ อ่า เลเซอร์ก็จะได้ออกมาแบบนี้นะคะ ในส่วนของตัวสีเงินตรงนี้จะเป็นสแตนเลสนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นตัวนี้นะคะ ที่เป็นสีสีสำหรับรุ่น Jotter Standard ตรงนี้จะเป็นวัสดุที่เป็นพลาสติกนะคะ อ่า เป็นแบบกดนะคะ เช่นกันนะคะ โอเค ค่ะ สำหรับตัวรุ่นถัดไปนะคะ ตัวนี้นะคะ จะเป็นแบรนด์ เอ่อ Artifact นะคะ ตัวนี้นะคะ รุ่นที่ถืออยู่คือ Hallmark นะคะ สี Rack Black Gold นะคะ ก็คือสีดำเงานะคะ แหนบสีทองนะคะ อ่า สามารถที่จะสลักชื่อได้แบบนี้นะคะ อ่า บางคนก็เก๋ไก๋นะคะ ให้คนรักนะคะ ก็สามารถทำรูปกิมมิคหัวใจเล็กๆอย่างนี้ได้นะคะ โอเค อันนี้ก็เป็นดีไซน์แบบหมุนนะคะ สำหรับตัวนี้ก็ราคาเริ่มต้นอยู่ประมาณ ห้าร้อย กว่าบาทนะคะ ตัว Artifact นะคะ สินค้าทุกชิ้นนะคะ มาพร้อมกล่องนะคะ ค่ะ โอเค อันนี้นะคะ รุ่นถัดไปตัวนี้นะคะ จะเป็น วี เอฟ เอ็ม ของ Sheaffer นะคะ Sheaffer ก็มีสัญลักษณ์ตรงนี้นะคะ ตัวกลมๆตัวนี้เป็นสัญลักษณ์ของ Sheaffer เขานะคะ ตรงตัววงแหวนก็จะมีคำว่า Sheaffer นะคะ รุ่น วี เอฟ เอ็ม นะคะ เกือบทุกสีจะเป็นสีออกวัสดุคล้ายๆ matte แบบนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นด้ามสีแดงนะคะ เลเซอร์ออกมาก็จะได้ชื่อออกสีทองแบบนี้นะคะ ลักษณะตัวด้ามเป็นแบบกดนะคะ โอเค ตัวนี้ก็เป็น วี เอฟ เอ็ม Sheaffer เช่นกันนะคะ แต่ตัวนี้จะเป็นในส่วนของหมึกซึม Rollerball นะคะ มีสัญลักษณ์ที่คลิปจะเป็นสัญลักษณ์ Sheaffer แบบนี้นะคะ ตรงวงแหวนก็มีคำว่า Sheaffer นะคะ ตัวนี้ที่ถืออยู่นะคะ จะเป็นสี Ruby นะคะ ก็เป็นอีกสีหนึ่งที่ขายดีนะคะ สำหรับตัวนี้ก็มีโปรโมชั่นอยู่หน้าเพจนะคะ เวลาทำชื่อนะคะ ก็จะได้อ่าเป็นชื่อสีทองแบบนี้นะคะ เปิดออกมานะคะ อ่า ก็จะเป็นแบบหมึกซึม Rollerball นะคะ สำหรับตัวนี้นะคะ ตัวถัดไปนะคะ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของปากกาโลหะทั่วไปนะคะ คือตัวนี้เป็นปากกาโลหะลูกลื่นนะคะ หมึกมาพร้อมกับหมึกสีน้ำเงินนะคะ ก็เป็นปากกาที่สำหรับเหมาะสำหรับจัดโปรโมชั่นหรือให้ของขวัญได้นะคะ ราคาตัวนี้พร้อมกล่องพลาสติกนะคะ เราเริ่มจัดรายการอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท พร้อมเลเซอร์ชื่อนะคะ ก็อย่างอันนี้ลูกค้าก็เอาไปแจกเป็นของขวัญนะคะ อ่า นะคะ ก็ดีไซน์สวยงามนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ โอเค อ่า ก็เวลาทำชื่อนะคะ จะได้ชื่อออกมาสีทองแบบนี้นะคะ ลองดูนะคะ อ่า สวยงามนะคะ ตัดด้วยอะไหล่สีทองนะคะ เป็นดีไซน์แบบหมุนแบบนี้นะคะ อ่า สำหรับตัวนี้ก็คือเป็นตัวปากกาโลหะนะคะ ตัวนี้ไม่ได้มีแบรนด์นะคะ ก็สามารถเลเซอร์ชื่อนะคะ มาพร้อมกล่องเช่นกันนะคะ ก็สำหรับคลิปวันนี้นะคะ ก็มีตัวอย่างมาให้ชมประมาณนี้นะคะ สำหรับลูกค้านะคะ ที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติม หรืออยากจะชมรีวิวของรุ่นไหนเป็นพิเศษนะคะ ก็สามารถทักแจ้งแอดมินมาได้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณมากค่ะ